หนังรีเมค สมัยก่อนหนังเรื่องนี้เป็นแบบนี้ปัจจุบันรีเมคมันต้องมีความแตกต่างกันเช่นเดียวกันครับหนังสือธรรมะปัจจุบันเนี่ยแก่นสารของพุทธศาสนายังคงอยู่ แต่วิธีการนำเสนอวิธีการในเรื่องของการยกตัวอย่างให้คนเข้าถึงนั้นไม่ใช่นกแขกภาคต่อไปแล้ว เราก็เลยสามารถที่จะเข้าถึงแก่นของธรรมะได้ง่ายมากขึ้นนี่คือสาเหตุครับที่ว่าถ้าเราเดินไปตามร้านหนังสือเราจะพบว่าคนหยิบหนังสือธรรมะขึ้นมาหน้าตาบางคนนี่เฟี้ยวสุดๆพอคุณจิ๊บเงี้ยหยิบอ่านด้วยความอิ่มธรรมครับ เพราะเขามีความรู้สึกว่าเราสื่อสารกันด้วยเรื่องเดียวกันนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ พระคุณเจ้าถ้าสมมุติว่าดิฉันลองมองในแง่ของหนังสือพระที่เราเห็นตามหนังสือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่ค่อนข้างจะมีอารมณ์ขันนะคะหรือว่ามีมุกในการเล่น เวลาเราเทศอยู่ในวัด
จะมีมุกอย่างนั้นได้ไหมใช่ไหม
จำเป็น ต้องมีได้ไหมคะ
ก็พอสมควรแก่เขาเรียกสมณสารูปนะฮะ
ค่ะ
กับบรรยากาศสถานที่เหตุการณ์อะไรต่างๆแล้วก็กลุ่มผู้ฟังด้วย นะ แต่ไงก็ตามไม่ควรจะเอาอารมณ์ขันเนี่ยมาแลกกับสมณสารูปที่ว่านี้นะได้กับเสียงฮาเสียงอะไรต่างๆนะ
ค่ะ
มันไม่จำเป็น นะ ทำยังไงให้เขาสะกดให้ผู้ฟังเนี่ยตั้งใจฟังได้ตลอดแล้วก็มีวิธีการ สอนเนี่ย อาจจะหักมุมตอนท้ายแล้วอ๋อคือคนเข้าใจคำว่าธรรมะบันเทิงไม่ค่อยถูกต้อง
ค่ะ
นึกว่าต้องยิ้มต้องหัวเราะต้องมีมุกมีอะไรต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ถ้างั้นขอไปเปิดเทปหรือซีดีตลกจะดีกว่าก็ได้หัวเราะมากกว่านะฮะแต่ว่าครูบาอาจารย์ที่มีความสามารถเนี่ยนะฮะ ท่านจะมีวิธีการสอนชนิดที่เรียกว่า ชี้ให้ชัดชวนให้ปฏิบัติเราจะให้กล้าปลุกใจให้ร่าเริงเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วของครูอาจารย์นะสี่ข้อนี้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหาสามารถที่จะหักมุมในตอนท้ายแล้วเกิดความรู้สึกว่าอ๋อเข้าใจแล้วอย่างนี้มันจะยิ่งกว่าความบันเทิงใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องยิ้มไม่ต้องหัวเราะเลยก็ได้ ใช่ไหมไอ้สิ่งที่สงสัยอยู่เนี่ยเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นมา
ค่ะ
เนี่ยเราควรจะแสวงหาวิธีการสอนอย่างนี้มากกว่าคิดว่าคุณดวงตรินก็หาวิธีการอย่างนี้ นะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของบันเทิงมากเกินไป
ค่ะค่ะ
แต่ก็ยินดีที่มีผู้ที่สื่อธรรมะกันได้ดีขึ้นทำให้คนถึงธรรมทำถึงคนได้เร็วได้มากขึ้นก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะฮะ
ถ้าพูดแบบตรงไปตรงมานะคะด้านหนึ่งข่าวในวงการของพระสงฆ์ก็มีด้านลบเยอะ มีผลไหมคะที่ทำให้ คนบางคนเลือกที่จะหันมา เสพทางหนังสือแทนคือรู้สึกว่าไม่ค่อยจะศรัทธากับพระพุทธศาสนาแล้ว
คือเหมือนกับว่าจะไหว้เฉพาะพระพุทธพระธรรมในพระสงฆ์ไม่ไหว้ใช่ไหม <laughs> เอาหลักธรรมมาอะไรมาอันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติของแต่ละบุคคลนะฮะพฤติกรรมของแต่ละท่านนะเป็นตัวบุคคลที่เข้าไปบวช
ค่ะ
ในศาสนามันไม่ได้หมายความว่าแต่งเครื่องแบบนี้แล้วจะดีไปทั้งหมด 100% ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเรียนรู้แยกแยะให้ออกว่า ตรงไหนที่เราควรจะศรัทธานับถือนะโดยตัวหลักการแท้ๆจริงๆเนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่าพระพุทธองค์ไม่ได้ ฝากพระพุทธศาสนาไว้กับตัวบุคคล
ค่ะ
แต่ฝากไว้กับพระธรรมวินัย นะเราก็ต้องยึดอันนั้นเป็นหลัก อีกอย่างหนึ่งก็ใครสอนผิดสอนถูกยังไงก็มีหลักตัดสินอยู่แล้วหลักตัดสินพระธรรมวินัย8ประการ นะถ้าสอนให้ คลุกคลีด้วยหมู่สอนให้เป็นคนสะสมสอนให้เป็นคนมากๆอยากได้สอนให้เกียจคร้านเนี่ยไม่ใช่ละ อะไรเงี้ยนะฮะมันจะมีหลักตัดสินอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นผู้ฟังเนี่ยหรือว่าผู้อ่านผู้เสพเนี่ยต้องเอะใจบ้าง นะมันก็จะมีปัญหาอย่างที่เป็นปัญหาเวลานี้
อ่า
แล้วเราก็จะเกิดอาการเสื่อมศรัทธาหรืออะไร
ค่ะ
อย่ายึดตัวบุคคล นะเนี่ยต้องให้เข้าใจว่าหลักการเป็นอย่างไรอะไรแล้วก็สามารถจับหลักการนั้นได้ แล้วก็ต้องเป็นเรื่องเฉพาะตัวของคนคนนั้นด้วยนะฮะที่จะเข้าใจอะไรแต่อะไรอย่าไปทำตามแฟชั่นที่เขาโอ้ตอนนี้เขาฮิตมากเลยหนังสือเนี่ยถ้าถือเล่มนี้นะอ่านแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าดูดีอย่างนี้ไม่ได้เลยนะหรือว่าบอกว่าเนี่ยฉันไปปฏิบัติธรรมที่นั่นที่นี่มานะรู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้นมาไม่ใช่ คนคนนั้นต้องรู้ด้วยว่าไปแล้วมันดีจริงหรือเปล่า ใช่ไหมฮะอ่านแล้วมันดีจริงหรือเปล่าคุณถือไว้เนี่ยคุณอ่านหรือเปล่าคนที่ได้รับไปแล้วไม่อ่านหรือว่า ท่านให้มาแจกแล้วก็ฉันรับทั้งนั้นแหละอะไรต่างๆอย่างนี้ไม่ใช่
ค่ะ
บุคคลคนนั้นต้องรู้เองว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้แค่ไหน
ค่ะ
คืออาตมายินดีที่ว่ามีหนังสือธรรมะหรือว่าหนังสือด้านการพัฒนาจิตพัฒนาชีวิตนี่มากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะฆราวาสเนี่ยช่วยพระมาก ช่วยเขียนช่วยสื่อช่วยอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเหมือนกับที่หลายๆท่านเนี่ยเปิดบ้านเปิดสวนเปิดอะไรนะฮะในการปฏิบัติธรรมน่ายินดีไหมอาจารย์นะน่ายินดีมากเลยทีเดียว แต่ว่าต้องขอร้องว่า อ่านหนังสือมากๆแล้วเนี่ยต้องเอาไปปฏิบัติ ร้อยรู้ไม่สู้หนึ่งทำคำนี้สำคัญมาก รู้กี่สิบกี่ร้อยเรื่องก็ตามสู้มาปฏิบัติมาทำได้สักเรื่องหนึ่งก็ไม่ได้อ่านหนังสือร้อยเล่มแต่หยิบจับอะไรมาใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยมีค่าเท่ากับไม่ได้อ่าน บางคนก็อ่านไม่กี่เรื่องไม่กี่เล่มไม่กี่หน้าไม่กี่ย่อหน้าไม่กี่บรรทัดหรือกี่วรรคกี่ตอนแต่เอาไปปฏิบัติตลอดชีวิตอย่างนี้มีประโยชน์มากกว่า อยากให้เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาสมมติว่าคุณดันตรินเนี่ยเขียนแล้วอยากจะให้หนังสือนี้กับใครก็ตามคุณจิ๊บเนี่ยนะฮะ ต้องมีวิธีการบอกสักหน่อยว่า คุณจิ๊บลองอ่านดูนะมันอย่างนั้นอย่างนี้นะมีวิธีการ โฆษณาชวนเชื่อสักเล็กน้อย
ค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก็มีออกแล้วออกมาเล่ม2เล่ม3ออกมาเรื่อยๆเนี่ยคุณจิ๊บเอาไปวางไว้เฉยๆ ยิ่งถ้าเล่มหนาเท่าไหร่บางทีเอาไปหนุนศีรษะนอนให้มันซึมเข้าไปหรือยังไงซึ่งก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น อาตมาทำหนังสือที่วัดชลประทานเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะแจกในวาระต่างๆเช่นทอดกฐิน
ค่ะ
คล้ายวันเกิดหลวงพ่อปัญญาอะไรเงี้ยนะฮะวันท่านมรณภาพอะไรออกมาอย่างเนี้ยก็มักจะย้ำกับญาติโยมว่า รับไปแล้วต้องไปอ่านนะเพราะมันแพงนะพิมพ์มาหลายสตางค์นะเนี่ยใช่ไหมที่เราแจกไปเนี่ยนะฮะ ต้องไปอ่านนะแล้วก็ฝากให้คนอื่นเขาได้อ่านด้วย
ค่ะ
มันต้องย้ำตรงนี้คือเอาไปใช้ให้ได้ประโยชน์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ห่วงว่าออกมามีมากมายอะไรเป็นแฟชั่นก็ดีแล้วแต่ว่าขอให้ เอาไปอ่านเอาไปปฏิบัติกันไม่ใช่ไปทำตามคนอื่นเขาแล้วรู้สึกว่าตัวเองดูดีคนอื่นเขาดูแล้วเราดีเนี่ยมันใช้ไม่ได้
ค่ะ ถ้าพูดถึงในแง่ของแฟชั่นกระแสนิยมเนี่ยนะคะ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหนังสือของคุณดังตฤณโอ้บางเรื่องนี้ขึ้นแบบโห bestseller อยู่ top hit แบบนานมากนะคะมีผลไหมฮะมีผลต่อการ จูงใจให้คนเนี่ย เข้ามาหยิบหนังสือในฐานะของเป็นคนทำหนังสือด้วยเป็นคนเขียนด้วย มันมีเคล็ดอะไรบางอย่างไหมฮะเขียนยังไงให้มันขึ้นบนแท่นอยู่บนยอดนานๆและยิ่งเป็นหนังสือธรรมะเนี่ยมันน่าแปลกใจนะคะ
เราอยู่ในโลกที่มีช่องทางในการสื่อสารกับคน
ค่ะ
แล้วก็ในการที่จะติดต่อกับผู้คนนะ ถ้าพูดถึงหนังสือคนไม่คิดถึง บ้านของนักเขียนหรอกแต่คนจะนึกถึงร้านหนังสือ
อืม ค่ะ
เขาเจอนักเขียนที่นั่น นะแล้วถามว่า ช่องทางขายหนังสือเนี่ยนะมันมีจุดเด่นอะไร ก็ต้องยอมรับว่า หิ้ง bestseller เนี่ยมันเป็นจุดที่กระทบตาเตะตาได้ก่อนจุดอื่นนะฮะ การที่คนเขียนหนังสือจะคาดหวังว่าหนังสือของตัวเองจะไปอยู่บนหิ้ง bestseller เนี่ย คือ มันคาดหวังกันไม่ได้นะคือมันไม่ใช่เขียนแล้วบอกฉันจะให้หนังสือเล่มนี้ไปวางอยู่บนหิ้ง bestseller จะเอานานแค่ไหนกี่อาทิตย์อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่นะเพราะว่าการตัดสินเนี่ยอยู่ที่ตัวคนอ่านเขาต่อให้เราโฆษณาลงทุนไปเป็นกี่ล้านก็ตามหรือว่า จะทุ่มเทด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่ให้มันไปวางอยู่บนหิ้ง bestseller ขึ้นมาได้แต่ถ้าหากว่าคนอ่านเขาไม่เห็นด้วยเขาไม่พิพากษาว่าหนังสือของเราสมควรอยู่ที่นั่นจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องเอาลงนะฮะ สิ่งที่เราจะคาดหวังในฐานะของคนเขียนหรือสำนักพิมพ์ได้มีอยู่อย่างเดียวคือว่าทำหนังสือที่ดีที่สุดคิดว่าโดนใจมากที่สุดแล้วก็เข้าเป้ามากที่สุดนะถ้าหากว่ามันไม่ดีที่สุดคือหมายถึงว่าความสามารถของเรามีอยู่เท่าไหร่เราทุ่มไปไม่ 100% หรือว่า ไม่คุ้มกับไอ้สิ่งที่คนอ่านเขาจะจ่ายมานะในแง่ของโลกวัตถุนิยมเนี่ยเขาไม่เอาด้วย
ค่ะ
ถ้าหากว่าหนังสือเล่มนั้นไม่โดนใจต่อให้บอกว่านี่คือหนังสือที่มีคุณค่าที่สุดในโลกหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เขาก็ไม่ยอมรับนะแล้วถ้าหากว่าไอ้สิ่งที่เขาได้ไปมันใช้ไม่ได้จริง มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเขาก็รู้สึกว่าไอ้เนี่ยเขาเอาไว้อ่านคนเดียวก็พอแต่ถ้าหากว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าใช้ได้
ค่ะ
นำให้เขาไปหาพระ นำให้เขาไปไหว้พระได้ด้วยความเข้าใจ ว่าไหว้ไปทำไม จะไปรับอะไรจากพระและ พุทธศาสนาพระธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันนั้นเขาจะมีแก่ใจอยากบอกต่อเองนะแล้ววิธีการบอกต่อของคนที่อ่านหนังสือง่ายที่สุดก็คือซื้อหนังสือไปให้เพื่อนหรือว่าญาตินะอันนี้ก็เป็นที่มาของ การเป็น bestseller เพราะว่าหนังสือ bestseller ส่วนใหญ่เนี่ยขอให้เข้าใจเถอะว่าไม่ใช่เกิดจากการที่มีคนเป็นคนๆเนี่ยไปซื้อแต่เกิดจากการที่คนเนี่ยอ่านแล้วไปบอกต่อหรือซื้อไปแจก
ค่ะ อืม
นะ
ค่ะ
ถามว่ามีผลไหมมันมีผลตรงนี้แหละที่ว่าเข้าร้านหนังสือแล้วแทนที่จะต้องไปหาว่ามุมไหนนะที่เป็นหิ้งหนังสือธรรมะหนังสือธรรมะเล่มไหนนะที่กำลังน่าอ่านอยู่อะไรต่างๆเนี่ยเขาเห็นตั้งแต่อยู่หน้าร้านเลยเพราะว่าหิ้งหนังสือ bestseller จะอยู่หน้าร้านนะมันก็มีผลแน่นอนที่ว่าเขาบอกอ่ะไหน อันนี้ได้ยินมาหลายคนนะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ย ผมไม่สนใจหนังสือคุณดังตฤณหรอกไม่รู้หรอกคุณดังตฤณอะไรยังไงแต่เพื่อนๆเขาอ่านกันเนี่ยผมทนไม่ได้ทำไมมันอ่านกัน นะทั้งที่เป็นหนังสือธรรมะหนังสือหนักไอ้ช่วงเวอร์ชันแรกของเสียดายคนตายไม่ได้อ่านเล่มหนาด้วย แล้วก็มีแต่คนบอกว่าโอ้อ่านได้ยังไงเนี่ยมันยากนะ คือคำถามว่าอ่านได้ยังไงมันยากนะเนี่ยช่วงแรกๆจะ มีค่อนข้างหนาหู
ค่ะ
แต่พอช่วงหลังๆจะมีบอกว่า อ่านไปแล้วเนี่ยคือพอผ่านความยากไปแล้วมันได้อะไร
อืม
นะสิ่งที่ได้ไปเนี่ยไม่ใช่ผมคิดเองแล้วก็เอาอะไรที่เป็นความคิดของผมไปยัดเยียดให้คนอ่านแต่ว่าเป็นคำตอบของพระพุทธเจ้าที่มีหลักฐานอยู่ในพระไตรปิฎกอันนี้ผมยกเป็น โค้ดมาเป็นพุทธวจนะนะว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้และผมขอเอามาเรียบเรียง เป็นคำอธิบายเป็นอรรถาธิบายในแบบของคนรุ่นใหม่ใช้ภาษาของคนรุ่นใหม่นะบางทีมีสำนวนอะไรที่มันอาจจะสวิงสวายแล้วโดนใจชาวโลกที่เขาต้องการเสพอะไรเป็น ข้อความที่
เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายและโดนเร็วๆอะไรแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ ดร.วิทย์ เวลาที่เข้าไปในร้านหนังสือหรือว่ามีคนมาแนะนำหนังสือสักเล่มหนึ่งเป็นหนังสือแนวธรรมะให้อ่าน เราเปิดหนังสืออ่านปุ๊บ การตัดสินใจว่าจะเลือกอ่านจนจบหรือเปล่าอยู่ที่ตรงไหนคะ
อยู่ที่ว่า หนังสือเล่มนั้นตอบโจทย์เรา ได้มากน้อยขนาดไหน
คือถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าเปิดมาถึงแม้ว่าใครต่อใครจะบอกว่าดีแทบตายแต่มันไม่ตอบโจทย์เราก็วาง
อันนี้ถูกต้องที่สุดครับอันนั้นใช่เลยนะครับอันนี้ผมเรียนจากหนังสือที่ทางคุณดังตฤณได้พูดไว้นะครับผมรู้จักกับหนังสือคุณดังตฤณอันนี้ยกเป็นตัวอย่างก่อน
ค่ะ
นะครับ จากช่างภาพท่านหนึ่งเข้ามาที่บ้านผมมาสัมภาษณ์มาพูดคุยเรื่องรถยนต์นะครับ แล้วก็บอกว่าลองอ่านเล่มนี้สินะครับตอนแรกเนี่ยผมอ่านหนังสือของท่านพุทธทาสก่อนคือเล่มแก่นพุทธศาสตร์นะครับ180กว่าหน้าผมอ่านได้จบเร็วมากเพราะตอบโจทย์
ค่ะ อืม
โดยที่ไม่ได้มีใครบอกผมนะครับว่าควรต้องอ่านหรือไม่ผมอ่านหนังสือคุณดังตฤณปั๊บ ต้องเรียนว่าพื้นฐานผมเนี่ยคือคนที่ตั้งคำถามพุทธศาสนาตลอดเวลา30กว่าปี
ค่ะ
ในช่วงนั้น อธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้หรือเปล่า ตอบโจทย์แค่ไหน 2,600 ปีแล้วเนี่ยเชยหรือเปล่า ไม่มากก็น้อยผมเป็นคนแบบนี้ ผมอ่านหยิบหนังสือซื้อหนังสือคุณดังกรินมาอ่าน ผมอ่านปั๊บ แต่ละประโยคเหมือนเราสนทนากัน นะครับ
อืม
ไม่ได้เหมือนกับว่ามีพระมาเทศให้ผมฟัง อันนี้ผมเรียนตรงนะครับผมทราบว่าพระสงฆ์ท่านก็มีวิธีการนำเสนอหรือว่ามีวิธีการแสดงธรรมแต่เล่มนี้
ค่ะ
นี่คำถามเนี่ยเรามีอยู่ในใจ ตอบโจทย์แต่ละจุดแต่ละจุดคลี่ไปด้วย
อืม
ปกติผมอ่านหนังสือน้อยเล่มมากที่จะจบเล่มนะครับ แต่เล่มนี้จบครับและหนังสือธรรมะอีกนับร้อยเล่มที่ผมอ่านหลังจากนั้นผมอ่านจนจบ แต่บางเล่มก็มีนะครับ ผมอ่านปั๊บเล่มนี้เนี่ยพูดง่ายไม่ถูกจริตกับเรา นะครับอาจจะโฟกัสไปที่ณจุดอื่นอันนี้ผมก็ไม่ได้อ่าน
เปิดหน้าแรกก็วาง
แต่ว่าหลายเล่ม เพราะผมเป็นคนช่างพูดง่ายคือช่างสงสัยครับ
ค่ะ
นิสัยของวิทยาศาสตร์ที่ฝรั่งเนี่ยยัดเข้ามาในหัวคนเราเนี่ยครับเราคิดตลอดเวลาว่า พิสูจน์ได้ไหมตอบโจทย์จริงมากน้อยแค่ไหนผมเชื่อหลายคนก็เป็นอย่างนี้
อืม
นะครับผมก็สารภาพตรงว่าผมเป็นอย่างนั้นและพออ่านแล้วเราจะพบว่าถ้าเกิดเราเปิดใจเล็กน้อยนะครับพอเรานำเข้ามาแล้วเราตั้งข้อสังเกตอย่างหนังสือคุณดังตฤณก็ดีหนังสือท่านพุทธทาสก็ดีเนี่ยเรานำมาครับแล้วเราลองสังเกตในชีวิตแล้วเราจะพบว่าความเป็นไปเนี่ยนะครับหลายๆอย่างสอดคล้องกับพุทธวจนะหรือคำสอนของพระพุทธองค์หลายๆอย่างครับ เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่ก้าวหน้าเพียงพอที่จะอธิบายได้
ค่ะ
นะครับเอาง่ายๆนะครับผมลองคิดดูระหว่างที่ผมอ่าน จะพูดถึงเรื่องบุญกรรมในชาติปางก่อนซึ่งบางครั้งเนี่ยสามารถพูดง่ายคือไม่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักพันธุกรรมปัจจุบัน โมซาร์ทครับ แต่งเพลงได้ตั้งแต่อายุ3 ขวบด้วยหลักวิทยาศาสตร์อธิบายนะครับ อธิบายไม่ได้ครับ แต่ด้วยหลักของพุทธศาสนาบุญเก่ากรรมเก่าสามารถอธิบายได้เมื่อเราเปิดใจและอ่านต้องเปิดใจไปด้วยนะครับถ้าปิดใจตั้งคำถามตลอดเวลา ไม่มีทางสำเร็จ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยวิธีการที่ว่าเรานำมาแล้วเราเข้ากับหนังสือบางเล่มก็ด้วยวิธีการแบบนี้แต่สำหรับผมแล้วถ้าตอบโจทย์แต่สำคัญคือเราต้องเปิดใจก่อนไม่ใช่ตั้งป้อมว่าผิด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  ถ้าแบบนี้ธรรมะก็ไม่เข้าหัวสักที
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมเรื่องการเมืองเรื่องชีวิตที่ตอนนี้ดูเหมือนทุกคนจะทุกข์ยากกันซะเหลือเกินนะคะ หนังสือธรรมะหรือว่าความเป็นมนุษย์มันสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ยังไงบ้างแล้วด้านหนึ่งคนบอกว่ามนุษย์เกิดความกลัวจนถึงขั้นต้องหันไปพึ่งหนังสือประเภทที่มีความเชื่อส่วนบุคคลมากเป็นพิเศษอันนี้จริงหรือเปล่าเกี่ยวโยงกับธรรมะยังไงเดี๋ยวสักครู่กลับมาคุยกันค่ะ